สำหรับมือใหม่นะครับ อย่าเลือกซื้อหินเจียร์แบบนี้นะครับ เพราะว่าอันตรายมากเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำหินเจียร์ที่น่าใช้นะครับผมแล้วก็ใช้แล้วปลอดภัยนะครับ ก็มีเพื่อนๆทางบ้านนะครับ สอบถามเข้ามานะครับ ผมว่าอยากได้หินเจียร์ไฟฟ้าไว้ใช้งานนะครับ จะเลือกซื้อหินเจียร์แบบไหนดีนะครับ ผม นี่นะครับผมก็เอามาทดลองให้รับชม 3 รุ่นนะครับ ก็จะมีมากิต้านะครับเคยังนะครับ แล้วก็ของ d w a l นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ของ Makita นะครับ สวิตช์นะครับ จะอยู่ตรงตูดเครื่องนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนของเคยังนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ของ d w a l นะครับ สวิตช์ เปิดเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ผมเหมือนกับของเคยังนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองเสียบไฟดูนะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองเสียบไฟให้รับชมนะครับ ตัวของ Makita นะครับ ผมจะเปิดสวิตช์ค้างไว้เลยนะครับ นี่นะครับ เปิดสวิตช์ค้างไว้เลย เคย่างครับ เปิดสวิตช์ค้างไว้เลย แล้วก็ดีวอลครับ เปิดสวิตช์ค้างไว้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กดูแต่ละตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเสียบของ Makita ก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ทดลองเสียบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังท้ายคลิปนะครับผม ตัวนี้ของ เคยังนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับของ d w a l นะครับ นี่นะครับของ d w a l นะครับ เราเสียบ ไฟไปถึงสวิตช์เราจะเปิดค้างอยู่นะครับ แต่เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับ เขาจะทำงานต่อเมื่อเราดันสวิตช์กลับมานะครับ แล้วก็ดันขึ้นไป นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันดีกว่านะครับ ตัวมากิต้าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราเปิดสวิตช์ค้างไว้นะครับ แล้วครั้งต่อไปเรานำมาใช้งานนะครับ เราเสียบไฟเลยนะครับ ตัว หินเจียตัวนี้นะครับ ก็จะกระเด้งกระดอนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใบตัดอยู่ด้วยตรงนี้นะครับ ยิ่งอันตรายมากเลยนะครับ อาจจะเด้งใส่ตัวเรานะครับผม นี่นะครับ ก็ ของเคยังนะครับ สวิตช์อยู่ตรงจุดนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็ยังอันตรายอยู่นะครับสวิตช์เรากดไปนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็ยังทำงานอยู่นะครับผม นี่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราสามารถสังเกตได้ง่ายนะครับถ้าเกิดว่าเราดันขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเห็นอยู่นะครับว่า สวิตช์มันเปิดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนใช้งานเราก็ดันลงนะครับให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ส่วนของมากิต้านะครับสวิตช์มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับเราก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเราต้องมาสับคืนนะครับผมมาอยู่ที่ out นะครับตัวนี้ out นะครับมันหักไปแล้วนะครับ อันนี้ on นะครับผมเปิดปิดนะครับเราต้องสังเกตอยู่ตลอดเวลานะครับก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเพื่อนๆตัวนี้อันตรายนะครับค่อนข้างอันตรายเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับของ DeWalt นะครับผมถึงเราจะเปิดสวิตช์ค้างไว้นะครับเสียบปลั๊ก เนี่ยครับ เครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับจะทำงานก็ต่อเมื่อเราดันสวิตช์ตัวนี้ลงนะครับแล้วก็ดันขึ้นไป เนี่ยครับเครื่องเขาถึงจะทำงานนะครับผม ตัวนี้ก็ปลอดภัยที่สุดแล้วนะครับผมก็เป็นระบบ safety ป้องกันนะครับ เวลาเราลืมเปิดสวิตช์ค้างไว้นะครับเรามาเสียบปลั๊กใช้งานเลยตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานทันทีนะครับผมตัวนี้ก็ปลอดภัยนะครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้นะครับเราก็ต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับว่ามีระบบ safety ดีหรือเปล่านะครับผมแต่รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นพวกนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับก็จะมีระบบ safety เข้ามานะครับก็ดีขึ้นไปอีกนะครับผมอันนี้ก็เป็นมากิต้านะครับรุ่นเก่าซื้อมา10 กว่าปีแล้วนะครับผมก็รุ่นเก่าๆนะครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านท้ายแบบนี้นะครับผม ก็ยังไม่ค่อยมี safety อะไรนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ที่ออกมานะครับแต่ก็ยังไม่มีระบบ safety ใดๆนะครับผม ก็ DeWalt นะครับเป็นรุ่นใหม่เลยก็มีระบบ safety ที่ดีขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นการเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้ามาใช้งานนะครับเราก็ต้องเลือกซื้อ ที่มีระบบ safety และ การปลอดภัยดีที่สุดนะครับผม ส่วนรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาก็ยังทำออกมาอยู่นะครับมีสวิตช์อยู่ด้านท้ายแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเลือกซื้อนะครับที่มีสวิตช์ด้านท้ายแบบนี้นะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับผมเวลาเราเสียบปลั๊กไปเครื่องจะทำงานทันทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับก็มาแนะนำการเลือกซื้อหินเจียนะครับว่าจะซื้ออย่างไรดีนะครับให้ปลอดภัยกับตัวเรานะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ